สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้กับศึกลุ่มแม่น้ำท่าจีนนะฮะที่สุพรรณบุรีเปิดบ้านรับชัยนาทนั่นเองครับ และวันนี้รับรองได้ว่ามันแน่นะครับ ผู้ชมมาเยอะมากผมแอบดูวันนี้นะฮะ แฟนบอลชัยนาทเยอะจริงๆนะครับ วันนี้เรามาลุ้นกันมาให้แรงเชียร์แรงใจทีมสุพรรณบุรีเลยครับ เพื่อที่คว้าสามแต้ม แต่ที่สำคัญวันนี้มีกิจกรรมหลายอย่างในกันนะไม่ว่าจะเป็นช่วงใหม่ของเรานะฮะช่วงถามมาต่อไปนะฮะที่มีแฟนบอลตั้งคำถามมากมายนะฮะ กับนักฟุตบอลที่ชื่นชอบ แล้ววันนี้ไปดูว่าคำถามจะเป็นนักฟุตบอลคนไหนนะครับ และยังมีช่วงนะฮะของรักแฟนบอลนะฮะที่จะพาคุณไปชมหมวก หมวกของ ทีม Suphanburi เอฟ ซี ที่ออกมาจำหน่ายว่ามีอะไรบ้าง และบรรยากาศต่างๆ และมีเซอร์ไพรส์วันนี้นะฮะมีสมาชิกใหม่ของฝั่งเอนโซนนะฮะมาดูว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับ กิจกรรมมากมาย เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับผม มาพบกับช่วงนี้นะฮะช่วงของรักแฟนบอลตอนนี้ผมอยู่พี่กิตครับสวัสดีครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับกิตครับ
สวัสดีครับ ผมกิตบางม้าครับ
ครับผมนะฮะชื่อจริงครับนามสกุล
ชื่อจะกิตบางทองคำครับ
แหวนทองคำเนี่ยฮะที่สำคัญเลยแล้วคนนี้นะฮะเป็นคนหนึ่งที่ชอบสะสมของเป็นพิเศษโดยเฉพาะยิ่งหมวกนะครับซึ่งวันนี้เราจะมีหมวกมาโชว์หมวกรุ่นที่หายาก และหมวกรุ่นที่พี่กิตชอบจริงๆนะครับ
ครับผม
มาเริ่มก่อนครับหมวกรุ่นแรกครับผม
เขาจะเป็นใบนี้นะครับ เป็น
ครับ
เรียกว่า Suphanburi Warrior ฮะ
โอสุพรรณบุรีวอริเออร์ใช่ไหมครับ
ของ บูสปอร์ตครับออกมาพร้อมกับผ้าพันคอ
บูสปอร์ต ที่หายากรุ่นหนึ่งจะมาเป็นรุ่นแรกเลยนะครับ
ครับผม น่าจะเป็นปี สองพันเจ็ดนะครับผมจำไม่ผิด
สองพันเจ็ด นะครับโดยเฉพาะตรงนี้ก็คือตอนนั้นจะมีออกมามีหมวกมีเสื้อนะครับแล้วก็มีผ้าพันคอซึ่งหมวกรุ่นนี้บอกเลยว่าใครที่มีเก็บไว้นะฮะมูลค่าเยอะมากที่สำคัญคือจะมีลักษณะการออกแบบที่คล้ายกับทางด้านของผ้าพันคอ
ไทยลีก ครับผม ครับผม ใช่ครับจะมีนี่
ครับ
Warrior
วอริเออร์ด้วยนะฮะตรงนี้ฮะเป็นโลโก้พิเศษคือ Warrior นะฮะตรงนี้ บอกเลยว่าผมภูมิใจมากที่จะจับหมวกใบนี้มันหายากจริงๆนะฮะซึ่งตอนนู้นบอกเลยว่าคนที่ซื้อนะ
ครับผม
พยายามบอกว่าเห็นไอ้หมวกหมวกเหรอไม่อยากจะซื้อมาตอนนี้กลายเป็นของมีมูลค่าแล้วครับ
ใช่ครับอันนี้ได้มาน้องเขาเอา มีแล้วก็ผมขอเขาแลกกับแต่เปล่า
อ๋อเหรอโอ้โหนี่ต้องมีเหรอการ
ครับผม น้องเขามีสองใบ
น้องมีสองใบก็จากน้องไปทีโชคดีจริงๆครับคราวนี้มารุ่นต่อไปครับรุ่นนี้รุ่นนี้นี่โอ้โหผมเคย
โชคดีมากครับผม อันนี้เป็นเดโฟ
เดโฟ
ปี สองพันสิบ
หรือเรียกว่ารุ่นดอกบัวคู่
ระบบคู่ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นเสื้อนะจะเป็นสกรีนจากเทปที่แล้วนะฮะที่มีการโชว์ว่าเสื้อรุ่นดอกบัวนะครับ
ครับผม
บุญตาดอกบัวตรงนี้ก็มีการทำหมวกออกมาซึ่งมีสองสีจะไม่จะไม่ผิดจะมีสีส้มสีส้มใบหนึ่งแล้วก็สีดำใบหนึ่งนะครับซึ่ง
ผมไม่แน่ใจ ผมได้แค่สีดำมา
สีดำนะฮะโชคดีมากนะฮะ
อันนี้ตาแฮม
แฮมอ๋อน้องแฮมน้องแฮมให้มาโอ้แฮมมา
แฮมให้มาแฮมบังลี่ให้มา แลกอะใบนี้
ใบนี้โอ้โหมีประวัติเยอะด้วยนะฮะตรงนี้และตัวนี้นะฮะเอ่อดีโป้ทำขึ้นมา
ครับผม
support เนี่ยไม่กี่ใบจริงๆนะฮะสีส้มสีส้มนี่ผมเคยเห็นแล้วก็ตอนนี้เป็นสีดำนี่
สีส้มยังไม่เคยเห็น
นะฮะโลโก้เปลี่ยนด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะตรงนี้โลโก้เปลี่ยนไป
จะไม่มีคำว่าไอ้ Warrior ออกจะเป็นฟุตบอลคลับแทน
ครับ ใช่ครับและอีกหนึ่งรุ่นนะฮะรุ่นนี้รุ่นนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ
อันนี้เป็นรุ่นที่เราขึ้นชั้นปีสองพันสิบสอง
โอ้โหรุ่นเลื่อนชั้น
ครับผม
พอเลื่อนเสร็จปุ๊บออกตัวนี้ขึ้นมาเลย
ไม่ใช่
เออออกก่อน
ออก ออกก่อน
ออกก่อนใช่ไหมฮะ
ในปีที่เรากำลังมีลุ้นที่จะเลื่อนชั้น
ครับรู้สึกรุ่นรุ่นนั้นก็ของก็จะค่อนข้างที่จะมีขายน้อยด้วยนะฮะ
ขายเยอะขายเยอะต่างขายเยอะไม่ไม่ใช่สองพันสิบเอ็ดอันนี้
ขายเยอะจะต่างกันใช่ไหม สองพันสิบเอ็ด
อันนี้สองพันสิบสอง
อ๋อสองพันสิบสองนะฮะก็มีเริ่มมีของขายมาทยอยเรื่อยๆนะฮะแล้วบวกไปนี้บอกเลยว่าเนื้อผ้าเปลี่ยนไปจะเป็นผ้าที่เอ่อเป็นผ้าแบบว่าตันๆไม่มีการระบายอันนี้เริ่มมีการออกแบบมีนำผ้าที่ระบายได้ด้วยนะครับ
ครับผม ด้านหลังกิฟ
ด้านหลัง
กิฟล็อก
อ๋อคลิปล็อกอ๋อนี่ต่างกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นแค่หนีบอย่างเดียวแต่พอรุ่นนี้เปลี่ยนเป็นคลิปล็อกนะฮะแล้วก็มีตัวย่อเข้ามาและที่สำคัญโลโก้เปลี่ยนไปนะครับเป็นโลโก้ที่เป็นปัจจุบันแล้วนะครับผมนี่นะฮะรุ่นสุดท้ายตัวนี้
นี่อย่างเดียว ครับผม โลโก้เปลี่ยนอีกแล้ว ใช่ครับ อันนี้ก็ปีเดียวกันของของพันสิบสอง
ครับผม
แต่ว่าออกมาปลายฤดูกาล
ปลายฤดูกาลนะครับตรงนี้ก็โลโก้เริ่มออกคลาสสิกมากขึ้นนะฮะ
ครับ ครับผมเอียงนิดนึง
เพียงก็คือว่าให้ใส่ให้ใส่แบบได้หลายกาลเทศะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะ
อันนี้จะ ครับผม ให้สภาพยับเยินหน่อยเพราะว่าเป็นใบที่ชอบที่สุด
ชอบที่สุดโอ้
ใช่ผมอันนี้ใส่บ่อยสุด
แสดง คือใส่ไปได้หลายโอกาสนะครับแล้วก็สามารถโชว์ความเป็นสุพรรณบุรีได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และที่สำคัญคลิปล็อกอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแล้วก็มี พี ซี ข้างหลังนิดนึง
อ่าและหมวกปัจจุบันนี้ที่ใส่อยู่ขออนุญาตโชว์เลยอันนี้
อันนี้เลยครับ กราฟฟิตี้ปี
กราฟฟิตี้นะครับ
สองพันสิบสาม
สวยมากผ้าเปลี่ยนไปอีกแล้วนะฮะ
ปีที่แล้ว ใช่ครับผม
ผ้าตัวนี้รู้สึกว่าเป็นผ้าระบายความร้อนได้มากขึ้นนะครับเป็นผ้าร่มนะฮะแล้วตรงนี้ก็
ใช่ครับ มีคำว่าปิดไทอัมใช่ไหม
อ๋อ Triumph นะฮะตรงนี้พิเศษนะมีข้อความเพิ่มเติมนะฮะ
ครับผม
Triumph นะฮะ
ตัวอักษรออกแบบ
แล้วก็มีสปิริตนะฮะเป็นสโลแกนของ
เขาเรียกว่าสโลแกนของปีที่แล้ว
อ่าตอนนี้รู้สึกว่าจะใช้เป็นสโลแกนประจำเลยนะครับก็คือจะไม่เปลี่ยนเลยนะเป็น
อ๋อครับผม
Spirit and Triumph ของชลบุรีนะฮะ
ครับผม ตอนนี้ลดราคาด้วย
ฮะจริงเหรอ
เออเมื่อกี้ผมซื้อมา
เหลือเท่าไหร่
อยู่ที่สองร้อยสามสิบสองบาท
จากเท่าไหร่ฮะ
สองร้อยเก้าสิบครับ
โอ้โหลดราคารีบมาซื้อนะฮะตรงนี้บอกรุ่นนี้หมดแล้วหมดเลยนะฮะว่าสวยงามจริงแล้วก็เบาผมรู้สึกว่าเบาใส่สบายด้วยนะฮะ
ครับผมเนี่ยใส่อยู่
น่า ขอบนี้ขอบคุณพี่กิตมากสำหรับวันนี้
ครับผมครับ
โอ้ได้ข้อมูลข่าวสารอย่างมากมายเลยนะฮะสำหรับเรื่องของหมวกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเทปต่อไปเรื่อยๆนะฮะผมก็จะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นเรื่องพวงกุญแจนะฮะเรื่องของ wristband นะฮะหรือว่าเสื้อในแต่ละรุ่นมีรุ่นไหนแบบไหนบ้างนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่กิตมากเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับ ถือเป็นเรื่องที่โชคดีมากสำหรับ ครั้งนี้นะครับที่เราจะได้บุกรถ ชัยนาทนะครับซึ่งเป็นรถขนส่งนักฟุตบอลที่จะพานะฮะนักฟุตบอลเข้ามาแข่งขันในแต่ละแมตช์นะฮะแล้วบอกว่ารถคันนี้ไฮเทคจริงๆนะฮะเชิญเลยครับผมถ้าดูผิวเผินเนี่ยคือเครื่องบินดีๆชัดๆเลยนะฮะเหมือนเอ่อเครื่องบินระดับ high class เลยแล้วก็ไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่เป็นชั้นนำสำหรับรถคันนี้นะฮะถือว่าเป็นรถที่ยอดเยี่ยมจริงสำหรับรถคันนี้นะฮะแต่ที่สำคัญรถสุพรรณบุรีเราก็ไม่ต่างนะครับเราได้ข่าวว่าจะมีคันใหม่มาเร็วๆนี้นะครับตอนนี้อยากให้ดูบรรยากาศรอบๆของรถชัยนาทกันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะฮะ ช่วงใหม่นะของรายการคือช่วงถามมาต่อไปตอนนี้ผมอยู่กับน้องชายคนหนึ่งชื่ออะไรครับ
ชื่อก๊อฟครับ
ครับน้องก๊อฟน้องก๊อฟมีคำถามจะถามนักฟุตบอลใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
ถามสงสัยมากใช่ไหม
สงสัยมากครับพี่
เลยอยากต้องรู้เมื่ออยากรู้ฝากมาผมก็ต้องถามอ่าคำถามแรกครับถึงใครครับ
ต้องรู้ ครับผม คำถามแรกถึงคุณต้นครับ
ต้นกิติพงศ์
กิตติพงษ์ภูแถวเชือกก็คือว่า
ครับประตูเรา
ทำไมอย่างแรก
ครับ
ไม่ใส่เบอร์หนึ่งอย่างที่ ผู้รักษาประตูทั่วไปเขาจะใส่กันครับทั้งที่ยึดมือหนึ่งมานานแล้ว
ประตู อ่า ครับใส่เป็นเบอร์ยี่สิบหกแทน
ครับผม ใช่ครับ
ครับ
กับอีกหนึ่งคำถามก็คือว่าผมไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตมาเยอะว่าพี่เขาอายุเท่าไหร่กันแน่
ครับ อืม
บางบางข้อมูลก็ขึ้นว่าสามสิบกว่าบางบางข้อมูลว่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้าแถวๆนี้
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ก็เลยอยากให้พี่เขาตอบว่า พี่เขาเกิดวันที่เท่าไหร่
ครับ
เดือนไหนพศอะไรคืออายุเท่าไหร่กันแน่ครับผม
อ๋อเท่าไหร่กันแน่ กับคำถามนะในช่วงถามมาต่อไปนะครับวันนี้มีสองคำถามสำหรับเจ้าต้นของเรานะฮะหรือว่าน้องต้นบินได้นั่นเองนะครับคำถามแรกน้องก็ถามว่าทำไมต้นถึงใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบหกครับ
อ๋อเป็นเบอร์วันเกิดผมครับ
วันเกิดใช่ไหมฮะ
ครับเบอร์วันเกิดใช่ครับแล้วก็
ยี่สิบหก คราวนี้บอกเบอร์แล้ววันเกิดแล้วเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกินเอ่อยี่สิบหกกันยาครับ
ยี่สิบหกกันยานี้นะฮะนะครับรีบมา birthday นะครับยี่สิบหกกันยาสาวๆนะครับ แต่เริ่มเดิมทีนี่ต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนใส่เบอร์สิบสองที่เข้ามาเล่นให้กับสุพรรณครั้งแรกถูกต้องหรือไม่
ครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่เบอร์สิบสองครับ
สิบสองก็คือว่าก็เป็นเลขที่ชอบชอบครับชอบชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้วครับเบอร์สิบสอง
ครับผม และอยากจะบอกว่าเบอร์นี้ตอนนี้ยกให้กับแฟนบอลสุพรรณบุรีทุกคนนะครับ
ครับ
แล้วต้นก็มาใช้เบอร์ยี่สิบหกซึ่งเป็นเบอร์วันเกิด
ครับ ใช่ใช่
คราวนี้คำถามที่สองอยากจะรู้ว่าอายุจริงๆตอนนี้อายุที่เท่าไหร่ครับ
ก็ยี่สิบสี่จะสิบห้าครับอ่ายี่สิบห้าครับอ่า
ก็พูดง่ายๆตอนนี้ยี่สิบสี่ในวันที่ยี่สิบหก กันยานี้อาจจะยี่สิบห้าปีฉะนั้น
อ่ายี่สิบห้าเต็ม ครับ
โค้ชทีมไหนนะฮะโดยเฉพาะยิ่งพี่ซิโก้ฟังแล้วพาต้นไปติดทีมชาติด้วยนะครับขอบคุณต้นมากครับ
ครับผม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 ครับ
ครับและมีถามอีกคนนึง
ครับ อีกหนึ่งคนก็คือสุชนครับสุชนสุชนสังวันดี
อ๋อสุชนของเรานะครับผม
ครับผมครับ เห็นพี่เขาอุ้มเด็กลงไปบ่อยๆก็คือว่าเป็นลูกพี่เขาหรือเปล่า ผมสงสัยสงสัยครับ
สงสัยมาก เมื่อคุณถามมาผมจะจัดไปให้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวรู้คำถามครับเดี๋ยวไปถามให้ครับเดี๋ยวไปถามกันครับผม
ครับ ครับ
มีน้องๆถามมานะฮะสำหรับช่วงนี้ว่าทำไมสุชนนะอุ้มเด็กลงตลอดเด็กคนนั้นคือใครลูกสุชนหรือเปล่าวันนี้เจอสุชนถามเลยครับเห็นแต่ละแมตช์มีอุ้มเด็กตลอดเลยนี่ลูก
ครับ
ลูกหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับหลานครับลูกครับเป็นลูกของ
อ๋อหลานใช่ไหมฮะเห็นพาพาในเฟซนี่เล่นนงเล่นน้ำกิ๊กกักกิ๊กกักเลย
เป็นลูกเป็นลูกของนพลเขา
อ๋อนพล
นพลนพลปิตาฝ่ายของชัยนาทครับ
อ๋อครับผม
ครับ
สนิทกันด้วยนะครับน้องอะไรครับเนี่ย
ครับก็สนิท ชื่อน้องฟีนิกซ์ครับ
น้องฟีนิกซ์หล่อมากเลยฮายโยดิ
ครับ เดี๋ยว
<laughs> ฟีนิกซ์ยังไม่ตื่นนะครับนะฮะเห็นมีน้องอีกคนอีกคนนึงผู้หญิง หรือผู้ชายที่พาเข้าไปครับผม
อ่า
ประจำเลย
ก็น้องน้องโฟน้องโฟโต้
น้องโฟโต้นะครับเป็นเป็นน้องโฟกัสที่เป็นลูกของแฟนบอลนะฮะที่จะพาลงตลอดเป็นไงแต่ละแมตช์ที่ลงนำโชคไหม
ครับกับน้องโฟกัสนะครับ ครับ ครับผมครับ ครับ
รู้สึก
ก็ก็รู้สึกผมคิดว่าก็นำโชคนะครับก็ทุกครั้งที่ลงก็ยัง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 ไม่แพ้
ครับ อ่าโอเคครับตรงนี้นะฮะเป็นคำถามที่มีคำตอบแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้ผมมาอยู่กับมนุษย์หน้ากากอีกแล้วนะฮะซึ่งตั้งชื่อเองว่าอะไร
สวัสดีครับ อ่าสปิริตอ่า S P S
เอส พี บี
S S P B Mass
หรือว่าเรียกว่าสุพรรณบัตรแมสนั่นเองนะวันนี้
สุพรรณบัตรแมสครับ
มีสีใหม่มาไงครับสีนี้
ครับเพราะว่าสีนี้รู้สึกว่าเราจะใช้มันนานมากแล้วรู้สึกว่าเสื้อของสีส้มเนี่ยมันเหมือนจะถูกโฉลกกับเรา
ครับผม ครับ
ก็เลยว่ามันน่าจะช่วยเราเก็บแต้มได้เยอะ
มีสีส้มสีส้มมาแต่วันนี้รู้สึกว่าเสื้อนี่เป็นลายสีสีขาวใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าผ้าสีขาวเลย
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ครับตรงนี้นะฮะนี่คือรูปแบบใหม่แล้วมาดูสัปดาห์หน้านะสำหรับ เอส พี บี Mass เขาจะเปลี่ยนสีอีกหรือเปล่านะครับและดูว่าตัวเล็กๆน้อยๆพวกนี้จะมามี
ครับ
เอส พี บี Mass เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับเอาใจช่วยนะครับผมขอบคุณมากครับตอนนี้ผมอยู่กับกองเชียร์นะซึ่งน่ารักมากวันนี้ใส่ชุดนักเรียนมาเลยจากโรงเรียนไหนครับ
ครับ
อูทองค่ะ
ครับผมรู้สึกวันนี้ใครพามาเอ่ย
คุณครูค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อ่าสุพนันค่ะ
สุภนันท์นะครับวันนี้มีโครงการอะไรพิเศษไหมถึงพานักเรียนมาครับ
ค่ะ วันหยุดค่ะ
วันหยุดใช่ไหมก็เลยนัดมาแสดงว่านี่แฟนคลับคุณครูหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> มาจากอู่ทองคุณครูพาขึ้นรถมาเลยหรือว่านั่งรถประจำทางครับเนี่ย
รถมาเองค่ะ
โอ้โหดีนะไม่โบกรถมา <laughs> ที่สำคัญอยากจะถามหน่อยนะครับวันนี้ตั้งใจเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับ นักฟุตบอล ฮะ
เราอยู่ที่ไหน
พี่
สุพรรณ
สุพรรณใช่ไหมมีนักฟุตบอลพิเศษไหมชอบคนไหนอะไรยังไง
เมื่อกี้
ทั้งทีมเลยดียุควิ
ฮะ
เลย
ลัมคือดี
ใคร
ดียุควิลัมค่ะ
โอ้โห ชอบเขาพองเมืองสุพรรณนั่นเอง
ใช่ค่ะชอบมาก
<laughs> ชอบในอะไรความสามารถหรือว่าชอบใน
ความสามารถค่ะ เพราะว่าเขาสามารถ เหมือนว่าปรับสถานการณ์ในทุกสนามอะค่ะ
อืมนะครับและที่สำคัญคนนี้เราชอบใคร
ค่ะ ชอบทั้งทีมเลยครับ อยากได้ทั้งทีม
ต่างชาติหรือคนไทย
คนไทย
อันนั้นแน่แต่ตาเธอไม่ใช่นะ <laughs> ขอคนนี้บ้างชอบใครครับ
ชอบทั้งทีมเลยค่ะ
ทั้งทีมเลยนะครับคราวนี้อยากจะฝากให้ฝากกำลังใจถึงนักฟุตบอลหน่อยครับ อ่ะสักหนึ่งคน
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะพวกเราก็มาไกลค่ะ ก็สู้ๆค่ะ
ไทย ครับผมสู้ๆนะฮะ
จริงๆมาจากเมืองกาญนะคะ
มาจากเมืองกาญเลยเหรอเพราะอะไรฮะเห็น
เมืองกาญค่ะ อยู่ที่เมืองกาญกัน
อ๋อเป็นนักศึกษานักเรียน
อยู่อำเภอบ่อพลอย แต่ว่ามาเรียนที่อู่ทอง
อ๋อมันใกล้กันนะฮะโอ้โหนี่กาญจนบุรีนะเพื่อนบ้านเรามาเชียร์โอ้โห
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคนสุพรรณค่ะ
ซึ้งมาก โอ้โหดีใจมากเลยดีใจมากจริงๆนะ
ทะเบียนบ้านสุพรรณด่านช้างค่ะ
เออโอเคครับโอ้โหด่านช้างนี่ก็ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะฮะเนี่ยโอเคอย่างนั้นช่วยยืนยันวันนี้กี่แต้มครับ
ค่ะ
กี่แต้มครับวันนี้ สามแต้มครับวันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณแรงเชียร์แรงใจนะฮะจากนักเรียนโรงเรียนอู่ทองนั่นเองครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของคอนเซปต์นะฮะหลังจากที่ชักธงไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้อยาก
ครับผม ครับผม ทดลองระบบครับอาทิตย์แล้วอ่าครับแมตช์แล้ว
ครับผมอยากจะถามว่าวันนี้มีชัก
มีมีมีครับวันนี้ครับ
เป็นแนวแนวไหนฮะ
เป็นแนวของทิปโป้ครับทิปโป้คือแนวชักลอกของของสุพรรณนะครับสุพรรณจะจะลองทำดู
ครับผม จะลองทำดูว่ามีการเสนอรูปแบบต่างๆนะฮะ
อ่า อ่านำเสนอรูปแบบต่างๆครับ
แล้ววันนี้เป็นรูปแบบยังไงฮะ
เป็นรูปช้างครับจะโชว์โชว์พลัง
โชว์พลัง
เบ่งพลังครับโชว์โชว์ให้ทีมเยือนเขาเขาดูพลังหน่อยมันมันมีอำนาจ
โอ้พลังของช้าง โอ้นี่เราแข็งแรงขนาดไหนนะฮะ
มีแข็งแรง
ตรงนี้นะฮะ
ความแข็งแรงครับ
สัปดาห์หน้ามีแผนไหมฮะนัดโอสถเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเรื่อยๆโอเคครับ
ยัง ยังครับแล้วสดมัน มันมันมันยังมันใกล้เกินไปครับ คิดทำไม่ทัน
เดี๋ยวดูนะฮะว่าภาพที่ออกมาเป็นยังไงฮะสำหรับตัวการโชว์แบบชิฟโฟ่ใช่ไหมฮะว่าเป็นยังไงแล้วก็ติดตามดูนะแมตช์แมตช์ต่อๆไปนะฮะจะมีการสร้างสรรค์งานที่ออกมาอย่างอลังการขนาดไหนนะฮะครับขอบคุณมากนะฮะขอบคุณน้องคนครับสวัสดีครับ
ได้ได้ อ่าเป็นแนวแนวทิปโป้ ครับครับผมครับ ครับผม ครับผมครับ ครับ
สุพรรณบุรีดูดันดังช้างศึกเจ้าพระยาชัยยานุภาพนำชัย ออกโรงโรมรันไม่ครันไม่ครานทีมใดกึกก้องเกรียงไกรไปทุกทาง ตะลุยเอาชัยกับใครที่ท้าชนหัวใจคนสุพรรณนั้นเต็มพลัง เอาเชียร์ทีมเชียร์ตะโกนสุดเสียงดังดังเรารวมพลังพิชิตชัย สวมสทีมเบอร์สิบสองกองเชียร์เรายิ่งเชียร์เรายิ่งมัน สวมสทีมเบอร์สิบสองพี่น้องชาวสุพรรณเราพร้อมกันพร้อมใจมาด้วยกันมาด้วยกันเลือดสุพรรณของเรา มาด้วยกันมาด้วยกันไม่เคยเกรงผู้ใด เฮ้ เลือดสุพรรณเชียร์เข้าไปสุพรรณบุรี เอฟซีเราภูมิใจสุพรรณบุรี
ตอนนี้ผมอยู่กับปราการหลังตัวหลักวันนี้ลง full match เลยเป็นไงครับ
ก็รู้สึกค่อนข้างที่จะล้าพี่แต่ก็ดีใจกับสามแต้มที่เราได้มาครับเพราะว่าวันนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเล่นลำบาก อ่าไม่ว่าจะเป็นเล่นในบ้านแล้วเราต้องการที่จะ ทำระดับขึ้นไปไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับก็ดีใจครับดีใจที่ชนะวันนี้
ครับ และสามแต้มที่มาเป็นไงครับ
ก
แล้วรู้ผลด้วยว่าเมืองทองเสมอศูนย์ศูนย์อีก
็ โอ้โหเป็นสิ่งที่ดีมากเลยพี่เพราะว่ามันจะทำให้ช่องว่างของแต้มเนี้ยมันจะทำให้
ครับผม
อ่าลดลงและทำให้เรามีความว่าด้านหน้าได้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็ได้เปรียบครับเพราะว่าด้านหน้าเราพยายามสามแต้มอีก
ครับฝากฝากถึงแฟนนิดนึงฮะสำหรับนัดหน้าครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากแฟนบอลที่ที่มาช่วยเป็นกำลังใจเพราะว่าสำคัญมากจริงพี่แฟนบอลเนี่ยเขา ยังไงพี่แบบ pressure อะ pressure คู่ต่อสู้ได้ดีมาก
แล้วทำให้เรามีแรงวิ่งด้วยใช่ไหมเวลาเรียกด้วยนะฮะครับผม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับขอบคุณแฟนบอลมากครับ
ครับขอบคุณปักครับ วันนี้มีโอกาสดีนะฮะได้สัมภาษณ์คุณท็อปครับเป็นยังไงฮะกับผลการแข่งขันหลายแมตช์นี้
ขอ
ได้แต้มทุกแมตช์เลย
ขอหุบยิ้มก่อน
อือหือน่าอิจฉาจริงๆครับ
ก็ ดีใจมากนะครับที่วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ทำให้แฟนบอลแล้วก็ทำให้คนสุพรรณทุกๆคนมีความสุขได้นะครับ
ครับผม
แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยแต่ละแมตช์ที่เราไม่แพ้ ก็ยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้กับทีมเรามากขึ้นทุกวันทุกวันความคาดหวังของแฟนบอลก็จะมากขึ้นในทุกๆนัดที่เราไม่แพ้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้ฝ่าฟันถือได้ว่าเป็นเกมที่หนักหน่วงเอาการชัยนาทเป็นเกมที่เก่งมากเป็นเกมที่เกมรุกแล้วก็เกมรับเร็วมากนะครับฉะนั้นสังเกตได้ว่าวันนี้เนี่ยนักบอลของเราหลายคนหมดนะครับเกิดอาการหมด ถึงแม้ว่าหลายคนที่จะเพิ่งได้ลงแต่ก็ แสดงฝีไม้ลายมือกันได้เต็มที่ต้องขอบคุณความทุ่มเทแล้วก็ความเป็นทีมเวิร์กของนักฟุตบอลทุกๆคนทั้งที่อยู่ในสนามที่นั่งอยู่บน bench แล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนวันนี้เราแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าสโมสรแห่งนี้ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะคนใดคนหนึ่งไม่ใช่เพราะประธานสโมสรไม่ใช่เพราะนักเตะคนใดคนหนึ่งไม่ใช่เพราะทีมงานสตาฟโค้ชคนใดคนหนึ่งแต่เราประสบความสำเร็จได้ด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับด้วยความรักและสามัคคีแล้วก็ด้วยการช่วยเหลือกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันดังนั้นวันนี้ ความชัยชนะทุกๆอย่างที่ได้มาจากความสามัคคีที่เกิดขึ้นในทีม
ครับ
แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะสามารถนำความสุขอย่างนี้มาให้กับแฟนบอลแล้วก็พี่น้องชาวสุพรรณได้อีกจนจบฤดูกาลนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จบไปแล้วนะฮะสำหรับเกมสุดมันนะฮะสำหรับเกมลุ่มแม่น้ำท่าจีนระหว่างสุพรรณบุรีกับทางด้านชัยนาทซึ่งสุพรรณบุรีเราคว้าไปได้ครับสามแต้มนะฮะวันนี้เป็นวันแห่งความสุขนะฮะก็ขอ แฟนบอลทุกท่านนะฮะหลับอย่างฝันหวานนะฝันดีนะครับกับสามแต้มของเราฮะแล้วเราจะไปคว้าแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกด้วยกันสวัสดีครับทำอะไรกันครับเนี่ย โอ้แก้บนเหรอพี่แล้วกี่รอบวะเนี่ย
สามรอบครับสามรอบ
สามรอบใช่ไหมฮะ
ครับ
บนว่าอะไรครับ
ผลว่าถ้าวันนี้ชนะครับผมก็คิวต้องวิ่งสามรอบครับ
อ๋อเหรอโอ้ตะคิวขึ้นทั้งสามรอบโอ้โหอีกคนนึงฮะอีกคนนึงฮะนี่ทำอะไรครับเนี่ย
วิ่งวิ่งเพื่อนพี่โจครับ
อ๋อวิ่งครับพี่โจ๊ก บนด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ครับวันนี้พี่เขา
<laughs> แต่คนนี้ฮะไม่มีส่วนร่วมเลย
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
อ๋อเป็นเพื่อนครับอ้าวสัมภาษณ์อีโจ๊กต่อครับอีโจ๊กครับ
ก็เป็นตะคริวก็เป็นตะคริว
<laughs> โจ๊กเป็นไรครับตะคิวขึ้นเหรอครับ
ตะคริวขึ้นครับ
โอ้โหแล้วอีกสามรอบจะไหวไหมเนี่ย
พอได้อยู่
อ๋ออันนี้กี่รอบแล้วครับ
รอบที่สองครับ
รอบที่สองร้อยเมตรหน่อยไหม
แก้บนแก้บน
<laughs> แกบนต้องถอดจริงๆ
ครับ
ให้ถอดเลยถอดเลย <laughs> เนี่ยแหละฮะบรรยากาศนะฮะความสนุกสนานนะฮะของการที่ว่านักฟุตบอลทุ่มเทนะครับ มีการบนด้วยนะครับแมตช์นี้นะครับ นางโจ๊กธนากรนะของโอมานะวิ่งไปแล้วสองรอบบอกว่าจะบนสามรอบนะครับวันนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศว่าไหวหรือเปล่า สู้ๆหน่อยรอบที่สามแล้วเร็วเอา <laughs> เดี๋ยวเราวิ่งพร้อมกับเขานะการจะเข้าเส้นพอดีนะ รอบที่สามแล้วเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ว่าโจ๊กมีความรู้สึกยังไงกับการแก้บนสามรอบตะคิวจะขึ้นอีกหรือเปล่านะฮะ <laughs> อ๋อตะคิวมาอีกแล้วใช่ไหมฮะ แหมบรรยากาศอย่างนี้หายากจริงครับ <laughs> ดีนะไม่เหมือนพี่ใหม่พี่ใหม่ต้องไปแก้ที่ดอนเจดีย์นะ
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยครับ
อ๋อเหรอครับ
แต่ผมบนให้
อ๋อบนให้ <laughs> ครบยังครับเนี่ย ครบยังครับ
รอบสุดท้ายแล้วครับ
อ๋อรอบสุดท้ายกันเนี่ย <laughs> เป็นไงสามรอบครับ
ครบแล้วครับก็ถือว่าทำสำเร็จครับ
อ๋อเหรอฮะตะอาการเป็นไงตะคริวขึ้นไหมฮะ
ครับผม เริ่มนิดหน่อย
นิดหน่อยใช่ไหมฮะฝากถึงแฟนบอลนิดนึง
ครับครับ ครับก็ขอขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์กันครับก็ พวกคุณเป็น แรงบันดาลใจให้พวกเรา มีพลังในการที่ลงเล่นทุกนัดนะครับ ถ้าขาดพวกคุณไปอ่ะ พวกพวกเราก็กำลังใจมันก็จะ ขาดไปด้วยก็
แต่วันนี้ นางเล่นได้สะใจมากลุยทุกลูกจริงๆเตะทุกลูกจริงๆชอบใจจริงๆครับผม
อ๋อครับ ครับขอบคุณมากครับก็ผมลงเล่นทุกครั้งก็ผมแล้วจะเต็มที่ทุกครั้งที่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 ผมได้มีโอกาส
นะฮะ ครับขอบคุณโจ๊กนะฮะวันนี้ ครับผม กลับมาอีกครั้งด้วยฟอร์มอย่างนี้นะฮะยึดตัวจริงให้ได้นะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ